สวัสดีครับผม สวัสดี พี่น้องชาวเกษตรกร พี่น้องชาวแพะหรือว่าสมาชิกใหม่ ผู้กำลังสิคิดสิเลี้ยงนะครับผมทักทายไอ้น้องทุกท่านทุกคน ไทยอีสาน Channel TV ทักทายพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆครับ เก้าโมงตรงนะครับผม ฟาร์มแพะพ่อช้างนครพนม นะครับ เป็นการเลี้ยงแพะไร่ทุ่งครับ นะครับพาชมบรรยากาศนะครับผม การปล่อยแพะ ให้กินแบบธรรมชาติ หากินเองในทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ นะครับเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาป่าหญ้าอ่อนๆนะครับ วัชพืชเครือย่านางเครือหญ้าส้มหญ้าเครือวัชพืช เครือนะครับหรือว่าสิเป็นปลายหญ้าอ่อนๆการอยู่การกินนะครับ บรรยากาศ ฟาร์มแพะเพาะช้างนครพนมครับสายพันธุ์ บอเลือดร้อยบอลูกผสม แองโกเลือดร้อยแองโกลูกผสมซาแนนเลือดร้อยซาแนนลูกผสมนะครับมีอยู่สามสายพันธุ์นะครับผม ทั้งเลือดร้อยทั้งลูกผสมนะครับ นี่แหละครับเริ่มอิ่มแล้วครับผมพี่น้อง พอดีผมปล่อยไว้นิดนึงครับวันนี้พอดีสงสารเพื่อนนะครับหนาแล้งแดดฮ้อนไว้นะครับ เบิ้งหญ้าปลายหญ้าแห้งแล้วผมก็เลยปล่อยเลยครับวันนี้ครับออกแต่เช้าหน่อยนะครับแปดโมงครึ่งนะครับผมปล่อยออกมา อ่าณช่วงนี้ก็ประมาณเก้าโมงนะครับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับพื้นที่การเลี้ยงแพะนะครับแมนเบิดแล้วครับผม อ้อมเลยครับพี่น้อง นะครับเป็นบรรยากาศยามเช้าๆบนหัวนานะครับ จากน้อยเห็ดไห่เห็ดนาผมก็สิเอาเข่าสวนยางนะครับผม ลงไปทางไห่ทางทางโคกทางพุ่นนะครับผมลงไปทางพูนไต่ควายลงไปพุ่นนะครับลงไปทางพุ่น อันนั้นคือพื้นที่เวลาหน้าฝนหลักกับมือใดฝนตกก็ยืนลงนะครับแล้วก็สวนยางจะคล้องกลับเข้าไปเลยยี่สิบกว่าไร่นะครับ เลี้ยงลงไปกินลงไปนะครับผม ช่วงนี้ก็ หญ้าแห้งนิดนึงแต่ว่าก็เป็นผลดีจักน้อยครับเพราะว่า อาอาศัยหมอกยามมื้อเช้านะครับปลายหญ้าอ่อนๆขึ้นนะกินดีแห้งครับพี่น้องนี่ครับ กลมบ่มีขยับเลยนะครับผม ทั้งที่อิ่มแล้วนะครับก็ยังอยากกินอยู่ครับยังสู้อยู่ แต่เดี๋ยวกับผมก็สิเอาเข้าคอกแล้วครับเพื่อ หลีกเลี่ยงอ่าเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอิ่มหลายก็บ่ดี ให้เพิ่นกินอิ่มแน่นหลายก็บ่ดีนะครับผม นี่ครับปลายหญ้าอ่อนๆครับพี่น้องบ่ต้องอาศัยว่าหญ้างามหญ้ายาวนะครับ ขอให้มีปลายหญ้าอ่อนๆนะครับวัชพืชอ่อนๆนี่ครับประมาณนี้ครับเนี่ยหญ้าประมาณนี้ครับพี่น้องเนี่ย ซ้ำนี่ครับผมมักขนาดนี้ครับเขียวๆนี่ครับเป็นหญ้าพันธุ์หญ้าขนนะครับปลายหญ้าอ่อนๆนะครับเนี่ยนะครับการกินของเพิ่นครับ ขึ้นประมาณข้อนิ้วมือหนึ่งนี่ครับมักแห้งครับก้มบ่ไปไสเลยก็ได้ หญ้ายาวๆสิบ่ปานใดนะครับ แต่ว่าปลายหญ้าอ่อนๆนี่ครับขึ้นจะขึ้นน้ำตอสิครับพี่น้องนี่ครับปลายขึ้นน้ำตอสินะครับ หญ้าจังซี่นะครับผม นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับเนี่ยครับมักขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ อีกจักสิบห้านาทีนะครับผมก็สิเอาเข้าแล้วครับ เพื่อที่จะ save เรื่องหลีกเลี่ยงการ อ่าเรื่องท้องอืดโรคท้องอืดท้องเฟ้อนะครับผมอิ่มหลายก็บ่ดีให้อยู่พอความในความพอดีนะครับ กาว่าให้เพิ่นกินนะพอเพิ่น อยู่ได้ในคาบเช้านะครับแล้วก็ที่นี่บ่ายก็จังว่ากันอีกนะครับนะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆพาพี่น้องมารับชมนะครับ สำหรับ เกษตรกรมือใหม่นะครับผมคิดอยากเลี้ยงก็ลองศึกษาเบิ่งสักก่อนเด้อครับพี่น้อง คิดดีๆคิดหลายๆแต่ถ้าจะเลี้ยงต้องมีใจรักก่อนเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเลี้ยง จังเลี้ยง นะครับ เห็นเพิ่นมีอยากมีคือเพิ่นบ่แม่นเด้ครับพี่น้อง หนึ่ง คุณต้องพร้อม ใจต้องรักจริงๆนะครับ สอง ต้องมีพื้นที่ในการไล่ทุ่งหรือว่ามีพื้นที่เลี้ยงเวลาฉุกเฉินหรือว่ายามจำเป็น นะครับ สาม แหล่งอาหาร ถ้าคุณเลี้ยงแบบยืนโรง คุณจะหากฐินตรงไหน หาวัชพืชตรงไหน หายกหาหญ้าหาอาหารแบบธรรมชาติให้เพิ่นมองใด เฮาต้องศึกษาพื้นที่ก่อนเด้อครับพี่น้อง สี่ พื้นที่โรงเรือนต้องห่างจากหมู่บ้าน หรือว่าห่างจากชุมชนห่างจากโรงโรงเรียน แห่งมาอยู่ไฮอยู่หน้าแห่งดีเด้อครับพี่น้องเป็นส่วนตัวเพราะว่าแพะจะมี การส่งเสียงอยู่ตลอดเวลาครับ นะครับผม ฮอดขอได้ละขอซี่บอกขอห้านะครับผม ต้องศึกษาลู่ทางการตลาดก่อนที่จะเลี้ยงนะครับว่าเพิ่นซื้อขายแบบใด ถ้ามีปริมาณแล้ว นะครับ เพิ่นขายแบบใดเพิ่นซื้อกันแบบใด บ่แม่นว่าเห็นเพิ่นเลี้ยงก็อยากเลี้ยงบัดพอสิขายขายบ่เป็นนะครับ อ่าพอขายบ่เป็นแล้วก็ไป อ่า ศึกษาไปอันนี้เบิ่งนะครับว่าการขายเพิ่นขายจั่งใดเวลาพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมาซื้อเพิ่นมาซื้อแบบใดเวลาคันสิขายให้พี่ให้น้องขายแบบใดแล้วก็แพะแพะหุ่นแบบใด อ่าแพะขุนแบบใดจั่งซี้นะครับ จั่งสิขายได้หุ่นแบบใดประมาณใดกิโลแบบใดจั่งสิขายได้จั่งซี้นะครับให้ศึกษาพี่น้องศึกษาข้อมูลดีๆซะก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผม ศึกษาข้อมูลนี่นะสี่ห้าข้อดีๆถ้าพี่น้องมีข้อมูลเพียบพร้อมในสี่ห้าข้อรู้สึกว่าข้อมูลแน่นแล้วพื้นที่ก็มีแหล่งหาอาหารก็มี นะครับงบประมาณก็มีนะครับพร้อมแล้วใจก็มัก เฮ็ดโลดครับพี่น้อง อย่าเพิ่งคำนึงถึงตลาด นะครับ เฮ็ดขึ้นมาโลดครับ เพราะว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมีพ่อค้าเบิดครับพี่น้องขึ้นแต่ว่า เฮาสิผลิตในลู่ทางแบบใดเฮาสิเฮ็ดสายพันธุ์แบบใดเฮาสิเลี้ยงแบบใด ให้ประสบความสำเร็จและก็ให้มีลูกเพาะลูกคอกออกมาได้มากที่สุด แล้วก็ให้มีพ่อค้าเข้ามาหาเราให้ได้มากที่สุด นะนะครับผม ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยแหล่งการอยู่การกินนะครับพี่น้อง คืออ่าสำคัญนะครับ แต่ว่าสำหรับฟาร์มเราเป็นเน้นนะครับเน้นปล่อยธรรมชาติเน้นไล่ทุ่งนะครับ แต่การดูแลการเอาใจใส่หรือว่าการ คัดเลือกสายพันธุ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนฟาร์มใหญ่ทุกฟาร์มนะครับ แต่ผมสิเน้นประหยัดต้นทุนให้ได้มากที่สุดก็คือ หนึ่ง ถ้าพ่อผมไม่ติดธุระ ก็คือไล่ทุ่ง สอง ถ้าฝนไม่ตก ก็คือไล่ทุ่ง สาม ถ้าผมไม่ติดภารกิจเครื่องเสียง หรือว่าผมมีงานหรือว่าไปธุระทางอื่นก็ไล่ทุ่งครับ คือทุกวันภารกิจประจำวันคือไล่ทุ่งนะครับไม่มี อ่า เขาเอื่นว่าหยังล่ะไม่มีนโยบายนะครับสำหรับของผมนะครับไปตัดกฐินหรือว่า ไปหา ของมาให้กินนะครับนอกจากนะครับข้อยกเว้น ก็คือฝนตกเท่านั้นหรือว่าติดภารกิจมีธุระด่วนๆนะครับ แต่ส่วนมากน้อยมากครับบางเดือนแทบไม่ได้ไปเลยครับพี่น้อง อ่าถ้าบ่จำเป็นบางเดือนผมแทบบ่ได้ไปตัดกฐินก็คือภารกิจแต่ละเช้าทุกวันก็คือ ไล่ออกเลี้ยงแบบนี้แหละครับพี่น้องไปน้ำไห้น้ำหน้าเจ้าของเขาน้ำสวนยางน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละครับผม ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็เอาเข้าแล้วครับอิ่มไม่อิ่มไม่เกี่ยวเลยครับพี่น้องผมเลี้ยงแพะนะครับ อ่าพี่น้องลองเอาสูตรของผมไปใส่เด้อ ตั้งแต่ผมทำสูตรนี้มานะครับแทบสิบ่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อบ่มีปัญหาเรื่อง อ่าแพะเหงาแพะป่วยเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากินแล้วเพื่อให้เขาอยู่ได้ กินแล้วเอาพอดีอิ่ม อ่าเบิ้งคางท้องขันรู้สึกว่าคางท้องสวงคางท้องเต็มพอดีแล้วก็เฮาก็เริ่มเอาเข้าแล้วครับเพราะว่า กินหลายก็บ่ดีนะครับหลายแล้วแล้วบัดนี้ย่อยบ่ทันเป็นท้องอืดแพะน้อยก็จังสั่นจังซี่สาม นะครับ แล้วก็ อ่าเฮาก็สิได้ save เรื่องการ อ่าอยู่การกินบางอย่างให้เพิ่นได้นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงวัชพืชบางอย่างนะครับเกี่ยวกับที่เสี่ยงเป็นท้องอืดนะต้นมันสำปะหลังใบมันสำปะหลัง นะครับใบปอหูจังซี่นะครับ พืชต้นวัชพืชต้นหญ้า นะครับ บางอย่างนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้ซีเรียสกับเขาดอกครับพี่น้องเพราะว่าแพะไล่ทุ่งของเราได้ตากอากาศไม่เครียดนะครับ ผมเห็นหลายๆฟาร์มเพิ่นไล่ทุ่งโอ้ยพี่น้องแห่งไล่แห่งอ้วนนะครับเพราะว่าอะไรแพะเพิ่นบ่เครียดครับพี่น้อง ผมก็ได้สูตรมานำอาจารย์บางบางคนบางท่านที่เพิ่นเลี้ยงก่อนที่เพิ่นศึกษาก่อนนะครับ ขอความรู้กับอ่าใน YouTube แน่ก็มีนะครับเอามาร่วมๆมาผสมผสานเฮากับมาทดลองหรือว่ามาเฮ็ดมาใส่มาประยุกต์ใส่เอานะครับ แต่ว่าสูตรนี่ผมแนะนำเลยเด้อครับพี่น้องนี่คือการไล่ทุ่งนี่ครับไม่แนะนำให้ยืนลงเหมือนฟาร์มใหญ่ๆของเขานะครับฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นยืนลงบางเทื่อนะครับเพิ่นบ่มีพื้นที่แต่ว่า เพิ่นมีอ่าบ่มีพื้นที่ไล่นะครับแต่ว่ามีพื้นที่การตัดยงตัดหญ้านะครับแต่ว่าเกษตรกรเกรดอ่า บ้านบ้านเฮาธรรมดานี่ครับไม่แนะนำให้ยืนลงนะครับต้อง มีพื้นที่ที่มากที่สุดครับเพราะว่าหยังเพราะว่าวันวันหนึ่งบ่ได้ลงทุนอิหยังครับพี่น้อง อ่าน้ำขวดเดียวนี่ครับ <laughs> น้ำขวดเดียวนี่ครับพี่น้องกับสองขาเฮานี่แหละครับ เดินเลี้ยงแค่นั้นแหละครับกับวนไปวนมาอยู่ในไฮนาเจ้าของนี่แหละครับพี่น้อง อิ่มแล้วก็ไล่เขานี่คือ อ่าภารกิจรอบเช้าของผมคือจบแล้วครับนี่ครับกสิเอาเข้าแล้วครับพี่น้องหลังจากอ่าถ่ายทอดถ่ายทำ คลิป อ่าการเลี้ยงให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แล้วผมก็สิเอาเข้าคอกแล้วครับคือจบแล้วครับคาบเช้านี่คือเก้า เก้าโมงครึ่งนี่คือผมจบภารกิจรอบเช้าแล้วครับผมก็มีเวลาไปเฮ็ดอ่าอันอื่นได้นะครับไปเฮ็ดคอกเพิ่มหรือว่าสิต่อเติมนู่นนี่นั่นหรือว่า อ่าสิเข้าไปในบ้านไปเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ก็คือเฮาไปสามารถเอาเวลาไปเฮ็ดแบบอื่นได้นะครับผม แล้วก็เจอกันอีกรอบนึงนะครับคือบ่ายสามบ่ายสามครึ่งนะครับถ้าเป็นนาฮ้อนเด้อถ้าเป็นนาแล้งนะครับผมสิเลี้ยงเวลานี่ก็คือตอนเช้าจะเป็นแปดโมงแปดโมงครึ่งไปหาเก้าโมงเก้าโมงครึ่งสิบโมงนะครับ อ่าและรอบบ่ายก็คือเจอกันเลยครับบ่ายสามบ่ายสามครึ่งสี่โมงพุ่นนี้ครับพี่น้องผมยังสิปล่อยเพราะว่า อ่ามันแดดฮ้อนหลายกันเลยตนแพะนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นบรรยากาศข้างสระนะครับ สระตรงนี้จะไม่ให้ให้เขากินน้ำนะครับเป็นสระที่ผมเอาควายลงนะครับพี่น้อง เป็นเอาควายลงนะครับ เป็นเป็นอันนี้นะครับผมสิบ่ให้กินน้ำเลยครับพี่น้องถ้าตัวใดสีลงมาผมก็สิ ไล่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้ำผมสิมีอยู่ในโรงเรือนให้แล้วก็น้ำผมนี่สิเป็น สิซีเรียสเรื่องการน้ำกินของเพิ่นนะครับคือคาบเช้าถ้ากินกินไม่หมดในคุในกะละมังเนี่ยผมขวมถิ่มเลยได้ครับพี่น้อง แล้วก็ ตอนบ่ายเติมให้อีกนะครับ เพราะความความแล้วเขาก็เติมให้ไม่ๆเลยครับคือน้ำต้องเป็นน้ำที่สะอาดมากๆสำหรับแพะนะครับ บ่รู้เป็นหยังนะครับบ่ฮู้ว่าพี่น้องทางอื่นเฮ็ดคือผมพอแต่ว่าผมเป็น เป็นคนซีเรียสตั้งแต่เลี้ยงแพะมานี่ครับผมซีเรียสเรื่องกินน้ำน้ำกินของแพะไม่แห้งนะครับผม เพราะว่ากินหญ้ากินหญ้าอย่างนี้ผมให้กินได้นะครับแต่ว่าน้ำกินในโรงเรือนนี่ผมสิ เอาเป็นคาบเลยได้ครับถ้าเป็นรอบเช้านี่ถ้ากินเขาปล่อยเขาไปแล้วเพิ่นกิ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 น กินเบิดแล้วผมคือความความไว้เลยนะครับแล้วประมาณเที่ยงบ่ายโมงผมให้อีกรอบนึง กินเบิดแล้วคือความที่เหลือก็คือความความแล้วก็รอบบ่ายอีกรอบนึงครับกินเบิดคือความนะครับ ห้ามให้เป็นน้ำหมักหมมให้เป็นน้ำที่ไม่ได้ถ่ายเทนะครับห้ามให้เป็นน้ำสกปรกเป็นเด็ดขาดครับแพะเพราะว่าโรคติดต่อของแพะนี่เป็นโรคอ่าเป็นสัตว์ที่เป็นโรคติดต่อง่ายมากนะครับผม ซีเรียสการอยู่การกินเรื่องฉี่เรื่องความสะอาดนะครับ ถึงพี่น้องอ่า บางท่านนะครับผมเพิ่นถามไทยถามเขามาว่าแพะคืออ้วนงามแท้แพะคือจังใดแท้กับกะบ่รู้นะครับพี่น้องก็ถือว่าการเลี้ยงก็บ่ได้พิเศษอิหยังมากมายเด้ล่ะครับกะกะ กะเฮ็ดตามสูตรที่พี่น้องเขาเฮาเฮ็ดทั่วไปนะครับแต่ว่าแพะไร่ทุ่งนี่เพิ่นสิบ่เครียดนะครับข้อดีคือเพิ่นสิบ่เครียดนะครับแล้วก็ การกินของเพิ่นหญ้าของเพิ่นนี่เพิ่นสิได้เลือกกินตามสบายไหมครับเพิ่นสิบ่ได้กินหญ้าอย่างเดียวที่เฮาหามาให้บ่ได้กินพืชอย่างเดียวที่เฮาหามาให้นะครับ เพิ่นพอหญ้าหยังที่เพิ่นกินได้เพิ่นก็สิกินนะครับผสมผสานกันเข้าไปทั้งมีวิตามินบ้างเป็นมีโปรตีนบ้าง มีไขมันมีอิหยัง หลายๆอย่างนะครับเป็นเพิ่มเติมใน ในส่วนที่มันอ่า ที่มันสิไปเพิ่มเติมในร่างกายเพิ่นได้นะครับผมก็อธิบายบ่ถูกเนาะผมว่า ในมุมมองของเพิ่นนะครับ ผมว่าการไล่ทุ่งนี่มันสิได้เปรียบก็ยืนลงถึงยืนลงเพิ่นสิมีหัวอาหารให้ มีอันนู้นมีนี่ให้แต่ว่าการไล่ทุ่งนี่หนึ่งได้แพะไม่เครียดสองแพะได้ อ่าหนึ่งความแข็งแรงล่ะครับมาแท้แน่นอนนะครับได้เดินได้ออกกำลังกายได้ กล้ามเนื้อที่ดีๆนะครับบ่เครียดผสมติดง่ายพร้อมแล้วก็ได้ อ่าการอยู่การกิน ผสมผสานหลายๆอย่างเพื่อเพื่อหญ้าบางอย่างวัชพืชบางอย่างเป็นยาให้เพิ่นอีกครับพี่น้องยาถ่ายแน่ยาบำรุงเพิ่นแน่ยานู่นยานี่ของเพิ่นเป็นสมุนไพรไปในตัวนะครับผม นั่นแหละ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ ครับผม อ่าพาพี่น้อง มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นการอยู่การกินแบบธรรมชาตินะครับ เนี่ยครับหุ่นแพะกะสิอยู่ประมาณนี้แหละครับบ่อ้วนบ่จ่อยเลยครับพี่น้องก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งพอใจเลยนะครับผมเป็นแพะที่สมบูรณ์ในระดับหนึ่งอยู่เลยครับ กล้ามเนื้อก็สวยนะครับแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เรื่องโรคเรื่องไข้เฮากับกันซอยเพิ่นนะครับการอยู่การกินเฮากับกันซอยเพิ่นนะครับ อย่าให้กินเยอะมากอย่าให้แน่นเยอะมากนะครับ พอดีอิ่มแล้วก็ไล่เข้าเลยครับคาบบ่ายค่อยว่ากันนะครับ หรือว่าพี่น้องท่านใดมี ความรู้นะครับผมกะ ผมก็พร้อมรับ นะครับผมพร้อมรับนะครับมี ความรู้ในการเลี้ยงแพะแนะนำเพิ่มเติมผมเข้ามาได้นะครับผมพร้อมรับและนำไปปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ สำหรับความคิดเห็นของทุกท่านทุกคนนะครับพร้อมรับนะครับ เพราะว่าคำว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับพี่น้องผู้ใด เพิ่นมีประสบการณ์เลี้ยงก้อนเพิ่นแนะนำมาผมก็เอามาใส่เบิดครับผม นะครับได้ผลบ่ได้ผลจังว่ากันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาแบบไรผมก็ พร้อมรับนะครับพร้อมรับนำมาปฏิบัติตาม เอฟ ซี แนะนำกับมี่นะครับ บางเทื่อมันเป็นผลดีเป็นประโยชน์กับขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแนะนำเขามานะครับบางคนก็โทรมานะครับผม โทรเขามาว่าโอ้เฮ็ดจังสี่จังสี่เนาะเฮ็ดจังสี่จังสี่เด้อ เอออ้ายเอ้ยจังสั่นจังสี่นะครับ ผมก็เอามาปฏิบัติได้ผลก็ขอบคุณเพิ่นขึ้นไป บ่ได้ผลก็ขอบคุณเพิ่นขึ้นไปคือกันครับบ่เป็นหยังบ่ลองบ่รู้ นะครับเอามาผสมผสานบางเทื่อเอามาประยุกต์ใส่ นะครับหลายๆคนเอามาเฮ็ดเฮาก็มาประยุกต์ใส่แล้วก็มาเป็น ความรู้ไว้แล้วก็เพื่อสิได้แนะนำสำหรับ สมาชิก ท่านใหม่ๆเข้ามา ว่าเพิ่นแนะนำแบบนี้แบบนี้มาให้เฮาเฮ็ดจังซี่จังซี่ก็ถือว่าโอเคจังซี่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากในเด้อพี่น้องฟาร์มแพะพ่อช้างนครพนมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของช่องไทยอีสาน Channel TV นะครับ ภายใต้ฟาร์มแพะพ่อช้างนครพนมแบรนด์ทัศสุพลฟาร์มนครพนมไก่ดำภูพานไก่ต่อ นะครับหมูดำภูพาน หมูป่าเลือดร้อย หมูป่าลูกผสม นะครับ แพะเลือดร้อย แพะลูกผสม ควายนะครับ ไก่บ้านไก่พื้นเมืองนะครับ เป็ดห่านนะครับ นกสวยงามนะครับสำหรับพี่น้องท่านใด สนใจแบบไหนก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะ ผมสิไปอัปเดตหมูป่าให้โซนหมูป่าให้เบิ้งนะครับ ว่าพี่น้องว่า ฮอดใสแล้วเพื่อพี่น้องท่านใดสนใจมักอยากแบ่งสายพันธุ์ไปเลี้ยงสำหรับหมูป่านะครับ ก็ทักทายเข้ามาในเด้อเดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ้งนะครับมื้อนี้เดี๋ยวผม พาพี่น้องเบิ้งแพะตอนเช้าๆซะก่อนนะครับผมเดี๋ยว คลิปถัดไป อี พี ถัดไปผมสิอัปเดตฟังทางหมูป่าให้เบิ้งนะครับ อ่ะได้เวลาเข้าคอกแล้วครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ้งติชมได้เด้อพี่น้อง หรือว่าผมบอกอันใดบ่ถือกะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ผมกสิพร้อมรับคำติชม พร้อมรับคำแนะนำ นำมาใช้นำมาประยุกต์ใช้นะครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับผม